ดูไม่จบขอให้บ้านไฟไหม้ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่ากว่าเทคโนโลยีจะพัฒนามาถึงขนาดนี้ มนุษย์เราต้องใช้ความสามารถขนาดไหน และต้องพัฒนาความรู้ความสามารถมายาวนานมากเท่าไหร่ ปัจจัยหลักๆสำคัญก็คงไม่พ้นวิทยาศาสตร์ถูกไหม ทุกคนก็คงเคยได้ยินคำว่าปฏิวัติวิทยาศาสตร์กันมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในคาบครูประวัติบางคน หรือไม่ว่าจะเป็นในหนังสือที่ดูน่าสงสัย งั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับคำว่าวิทยาศาสตร์ และคำว่าปฏิวัติวิทยาศาสตร์กันก่อนดีกว่า วิทยาศาสตร์ก็คือ ความเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติ และปฏิวัติวิทยาศาสตร์ก็คือ การเปลี่ยนวิธีการมองโลกและอธิบายโลกนั่นเอง ทุกคนก็คงจะอยากรู้กันแล้ว ว่าการปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ งั้นวันนี้พวกเราคณะลิงกังขอนำเสนอ การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ ก็ถ้าจะพูดถึงการปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์หลายส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นศาสนาสังคม ความเชื่อ และคงต้องย้อนไปถึงในยุคกรีกและโรมัน ยุคที่ทุกคนแสวงหาความรู้ความสามารถมากมาย คนในสมัยนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามหาคำตอบกับปรากฏการณ์ธรรมชาตินะ ถึงแม้ว่าในยุคนั้นเนี่ยจะยังไม่มีคำว่าวิทยาศาสตร์ก็ตาม คนในยุคนั้นเนี่ยพยายามอธิบายเรื่องธรรมชาติด้วยเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่ว่าก็จะมีคนบางกลุ่มเนี่ยมาโต้แย้งว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาตินะ แต่ว่ามันมีเหตุผลของมันที่เกิดขึ้นอยู่ แล้วเรียกสิ่งนี้ว่าปรัชญาธรรมชาติ ในยุคของกรีกและโรมันเนี่ยเป็นยุคที่เฟื่องฟูความรู้มากๆ เพราะในยุคนั้นเนี่ยมีทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติขึ้นมามากมาย แต่ว่าไม่มีใครสามารถอธิบายมันได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญของยุโรปเลยก็คือ ยุคกลาง หรือที่หลายคนเรียกว่ายุคมืด เป็นช่วงเวลาที่ศาสนาเข้ามามีอิทธิพลอย่างมากต่อการมองโลก ทุกอย่างต้องเป็นไปตามพระคัมภีร์และคำสอนจากศาสนจักร ใครตั้งคำถามเตรียมตัวโดนเล่นงาน ถ้าไปบอกคนในยุคนั้นว่าโลกไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้วก็อาจจะโดนข้อหาหมิ่นศาสนาและโดนลงโทษได้เลย สิ่งสำคัญก็คือ คนในยุคนั้นไม่กล้าท้าทายความเชื่อเดิมๆ จึงไม่พัฒนาแนวคิดทางวิทยาศาสตร์มากนัก ทุกคนถูกกำหนดโดยอำนาจมากกว่าหลักฐาน แต่นี่ก็เป็นจุดที่ทำให้การปฏิวัติวิทยาศาสตร์นั้นน่าสนใจมากขึ้น เพราะว่ามีคนกล้าท้าทายสิ่งเหล่านั้น
วิธีของเดส์การ์ตเริ่มจากการสงสัยทุกอย่างรอบตัว เดส์การ์ตสมมติว่าทุกสิ่งที่เขารับรู้มาอาจเป็นเท็จทั้งหมด ความรู้ที่เขาอาจถูกกำหนดจากการศึกษา และความรู้ที่มีอยู่ก่อนเดิม ในการนี้เดส์การ์ตละทิ้งปรัชญาโลคาติสที่มีอิทธิพลมากกว่าสองศตวรรษอย่างสมบูรณ์ เดส์การ์ตจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดเพื่อที่จะได้เข้าใจความจริงมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น การที่เขานั่งข้างเตาไฟ ประสาทสัมผัสที่รับรู้จากการนั่งข้างเตาไฟ สิ่งนั้นอาจเกิดจากภาพหลอน ความฝัน หรือปีศาจที่มาควบคุมความคิดของเขาให้คิดเช่นนั้นอยู่ หลังจากเดส์การ์ตสงสัยสิ่งรอบตัวแล้ว เขาจึงได้พบว่าสิ่งที่เขาไม่อาจสงสัยได้ ก็คือความสงสัยของเขาเอง ในแง่ของประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ เดส์การ์ตกำลังต่อสู้กับอำนาจของประเพณีวัฒนธรรมในการกำหนดว่าอะไรเป็นหรือไม่เป็นความรู้ จะเห็นได้ว่ายุโรปก่อนหน้านี้มีทัศนคติชัดเจนว่าอะไรเป็นความรู้ ได้แก่ การเปิดเผยของพระเจ้าและการประกาศของศาสนจักร การนำเสนอนี้ทำให้ความรู้ไม่ได้ขึ้นกับกระบวนการ แต่ขึ้นกับผู้หาความรู้นั่นเอง ในแง่ที่ว่าบุคคลแต่ละคนไม่จำเป็นต้องพึ่งปัจจัยอื่นภายนอกในการหาความรู้ แต่สิ่งเดียวที่พึ่งได้คือตัวเขาเอง ความเชื่อนี้มีบทบาทสำคัญต่อพัฒนาการของแนวคิดในแบบสมัยใหม่ ซึ่งสืบเนื่องมาจากแนวคิดของเดส์การ์ตนั่นเอง
ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์สำคัญในแต่ละไทม์ไลน์ของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์กันหน่อยดีกว่า ในช่วงแรก สงครามครูเสด สงครามครูเสดครั้งที่หนึ่ง กองทัพคริสเตียนจากยุโรปตะวันตกสามารถยึดกรุงเยรูซาเล็มได้สำเร็จและก่อตั้งเป็นอาณาจักรครูเซเดอร์ และสงครามครูเสดครั้งที่สี่ แทนที่จะมุ่งหน้าไปทางดินแดนศักดิ์สิทธิ์ กองทัพครูเสดกลับบุกยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิล ทำให้จักรวรรดิไบเซนไทน์อ่อนแอลงอย่างมาก ผลกระทบที่สำคัญ ความสัมพันธ์ระหว่างศาสนา สงครามครูเสดทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคริสเตียนและมุสลิมเสื่อมลง เนื่องจากความขัดแย้งและอคติที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่าย การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การบุกยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิลในการในสงครามครูเสดครั้งที่สี่ทำให้จักรวรรดิไบเซนไทน์อ่อนแอลงจนไม่สามารถต้านทานการรุกรานของออตโตมันเติร์กได้ และนำไปสู่การล่มสลายในที่สุด ระบบฟิวดัลเสื่อมลง ขุนนางและอัศวินจำนวนมากต้องออกไปร่วมรบ ทำให้กษัตริย์มีอำนาจมากขึ้นในการปกครองและเก็บภาษี ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาชาติในเวลาต่อมา การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการค้า ครูเสดเปิดโอกาสให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างยุโรปและตะวันออกกลาง ส่งผลให้เศรษฐกิจและวัฒนธรรมยุโรปพัฒนาขึ้น
ยุคฟื้นฟู การเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นขึ้น เมื่อถึงยุคเรเนซองส์ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป ผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยเชื่อ และเริ่มใช้เหตุผลและการสังเกต เพื่อหาคำตอบแทนที่จะอ้างแต่คัมภีร์ศาสนา นี่เป็นยุคที่โคเปอร์นิคัสเสนอแนวคิดใหม่สุดช็อก เขาบอกว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลไม่ใช่โลก และนี่เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการล้มล้างทฤษฎีเดิมๆ แต่การเปลี่ยนแปลงมันไม่ง่ายเลย เพราะเมื่อกาลิเลโอกาลิเลอี พิสูจน์ว่าทฤษฎีของโคเปอร์นิคัสถูกต้องด้วยกล้องโทรทรรศน์ของเขา ศาสนจักรกลับไม่ยอมรับ เขาถูกจับและถูกบังคับให้ถอนคำพูด แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์เท่านั้น พอถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป นักวิทยาศาสตร์เริ่มใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เพื่อศึกษาธรรมชาติ เซอร์ไอแซค นิวตัน ค้นพบแรงโน้มถ่วง บอกว่าดาวเคราะห์ไม่ได้เคลื่อนที่เพราะเทพเจ้า แต่เคลื่อนที่เพราะแรงดึงดูด โรเบิร์ต ฮุก ค้นพบเซลล์ ทำให้เรารู้ว่าสิ่งมีชีวิตมีโครงสร้างที่เล็กกว่าที่ตามองเห็น นี่เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มเข้าใจว่าโลกและจักรวาลเป็นไปตามกฎของฟิสิกส์ ไม่ใช่เวทมนต์หรือปาฏิหาริย์
เหตุการณ์สำคัญต่อมา การประดิษฐ์เครื่องพิมพ์ในยุโรป ทำให้หนังสือราคาถูกลง คนสามารถจับต้องหนังสือได้มากขึ้น ทำให้ความรู้เข้าถึงคนทั่วไปมากขึ้น จากที่เมื่อก่อนจะเข้าถึงได้แค่พวกขุนนาง เพราะเนื่องจากราคาหนังสือที่ค่อนข้างสูง
ความสัมพันธ์ระหว่างศาสนา ความขัดแย้งระหว่างคริสเตียนและมุสลิมทวีความรุนแรงขึ้น ส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจและอคติระหว่างสองศาสนา การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง อำนาจของขุนนางและสถาบันกษัตริย์ในยุโรปเพิ่มขึ้น เนื่องจากการเสริมสร้างอิทธิพลผ่านสงครามครูเสด จักรวรรดิไบแซนไทน์อ่อนแรงหลังจากถูกโจมตีในสงครามครูเสดครั้งที่สี่ ทำให้ไม่สามารถต้านทานการรุกรานของออตโตมันเติร์กได้ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ การเปิดเส้นทางการค้าใหม่ระหว่างยุโรปและตะวันออกกลางส่งผลให้เศรษฐกิจยุโรปเติบโตขึ้น การนำเข้าสินค้าและวัตถุดิบจากตะวันออกกลาง เช่น เครื่องเทศ ผ้าไหม และเทคโนโลยีใหม่ๆ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและความรู้ ชาวยุโรปได้รับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การแพทย์ และปรัชญาโลกจากมุสลิม การนำความรู้และเทคโนโลยีจากตะวันออกกลางมาพัฒนาในยุโรป เช่น การพัฒนาอาวุธปืน
การปฏิวัติแนวทางคิดดาราศาสตร์ ก่อนหน้าที่โคเปอร์นิคัสจะนำเสนอแนวคิดใหม่ ระบบดาราศาสตร์ที่ได้การยอมรับมาจากยุโรป ทฤษฎีของโลกเป็นศูนย์กลาง Heliocentric Model ของปโตเลมี ซึ่งเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและดวงอาทิตย์ รวมถึงดาวเคราะห์ต่างๆ ที่โคจรรอบโลก โคเปอร์นิคัสเสนอแนวคิดใหม่ที่เรียกว่า Heliocentric Model หรือระบบดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางโดยมีหลักสำคัญว่า ดวงอาทิตย์ที่อยู่ศูนย์กลางของจักรวาล โลกและดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ โคจรรอบดวงอาทิตย์ โลกหมุนรอบตัวเอง ทำให้เกิดกลางวันและกลางคืน การเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์สามารถอธิบายได้ง่ายขึ้นโดยใช้แนวคิดนี้ แทนที่จะต้องพึ่งทฤษฎีวงโคจรย่อย เอพิไซเคิล ของปโตเลมี
ผลงานสำคัญ De Revolutionibus Orbium Coelestium โคเปอร์นิคัสใช้เวลาหลายสิบปีในการพัฒนาและปรับปรุงทฤษฎีของเขา จนกระทั่งใกล้สิ้นชีวิตเขาได้ตีพิมพ์หนังสือ De Revolutionibus Orbium Coelestium หรือ On the Revolutions of the Celestial Spheres ในปี ค.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นผลงานที่พลิกโฉมวงการดาราศาสตร์และถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ขึ้น โคเปอร์นิคัสถือเป็นบุคคลสำคัญที่จุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โดยแนวคิด Heliocentric Model ของเขา เป็นก้าวแรกของการปลดแอกจากแนวคิดแบบเก่าและนำไปสู่การพัฒนาทฤษฎีแบบใหม่ๆ ที่มีพื้นฐานจากหลักเหตุผลและการสังเกตการณ์นั่นเอง
สรุปง่ายๆเลย การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ เปลี่ยนวิธีที่มนุษย์มองโลกไปตลอดกาล การที่เคยใช้ความเชื่อ แล้วเปลี่ยนมาใช้หลักฐานและการทดลองแทน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ วิทยาศาสตร์ไม่ได้มีไว้เป็นคำตอบสุดท้ายเท่านั้น แต่มันเป็นกระบวนการที่พัฒนาไปเรื่อยๆ โลกของเรายังเต็มไปด้วยปริศนาอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบ